กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการ The People Show ค่ะ คุณผู้ชมคะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบกันไปทุกๆ ภาคส่วนนะคะซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
ใช่ครับ
มีการส่งเป็นมาตรการในการให้ความช่วยเหลือเยียวยา พยายามให้ครอบคลุมถึงคนทุกกลุ่ม
อืม
อย่างเช่น คนที่มีประกันสังคมก็จะได้รับการช่วยเหลือแบบหนึ่ง
ครับ
คนที่อยู่เป็นแรงงานนอกระบบ แต่ว่าได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้าก็ได้รับมาตรการการช่วยเหลือแบบหนึ่ง
อืม
คือมาตรการที่แบบรู้จักกันดีในนามของ
ใช่ครับ
ห้าพัน บาทเยียวยาให้กับทุกคนนะคะ
อืม ครับ
แรงงานนอกระบบ
อืมซึ่งอย่างที่บอกไปว่าล็อตที่สองกำลังจะเริ่มทยอยโอนแล้วนะครับในวันที่
อ่า
ห้า พฤษภาคมนี้ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ในล็อตแรกเองเขาจะมีการทบ
ค่ะ
สอง เดือนรวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท ที่จะวันที่ ห้า นี้
อืม
รวมถึงใครที่ได้ไปแล้วนะครับในเดือนแรกวันไหน วันนั้นเองของเดือนนี้ก็จะได้ในงวดที่สอง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็อดใจรอกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ และรวมถึงที่น่าติดตามคือมาตรการในการให้ความช่วยเหลือสำหรับภาคเกษตรกรนะคะ เพราะเกษตรกรเนี่ยก็เดือดร้อนหนักทีเดียวไม่ว่าจะเจอกับภัยแล้ง
อืม ใช่ครับ
เจอกับโควิด สิบเก้า มาซ้ำเติมอีก
อืม
จะให้ความช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกรอย่างไร ตอนนี้มีความชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ว่ารัฐบาลนะคะโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบที่จะอัดเป็นมาตรการในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ
ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สามเดือนก็รวมๆประมาณ
สามเดือน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะทีนี้เนี่ยมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าเกษตรกรจะต้องไม่เกินประมาณ
ใช่ครับ
สิบ ล้านรายในรายละเอียดค่ะว่าใครที่เข้าข่ายบ้างนะคะ
อืม
ที่จะได้รับเงินส่วนนี้ต้องดำเนินการอย่างไร และถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยาเป็นเกษตรกร แต่ท่านเป็นเกษตรกรจริง คือมีการปลูกพืชจริงเออต้องทำอย่างไร
แต่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ จะเป็นยังไงจะได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรานะคะ รักษาระยะห่างทางสังคมขออนุญาตสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ในสายกับรายการของเราแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแตงกวาคุณยศและท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมขออนุญาตถามสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้ว่ามาตรการชัดเจนและเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือนรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แน่นอนว่าคนที่เป็นเกษตรกรมีการขึ้นทะเบียนไว้ อันนี้คือสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็รับได้เลยใช่ไหมครับ
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับมติคณะรัฐมนตรีได้กำหนดไว้ว่าเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกินสิบล้านราย
ครับ
ในวงเงินเยียวยา แสนห้าหมื่นล้านบาทนะครับ
ค่ะ
โดยที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้เสนอมาตรการดังกล่าวเข้าสู่คณะรัฐมนตรีนั้นก็จะเป็นผู้ดำเนินการขณะนี้เป็นขั้นตอนของการขึ้นทะเบียนและตรวจสอบความซ้ำซ้อนของทะเบียนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยที่ในเจ็ดกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนทางด้านพืชนะฮะกับกรมส่งเสริมการเกษตร
อืม
อืม
สองคือกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์สามคือกลุ่มที่ขึ้นทำอาชีพประมงก็ขึ้นทะเบียนกับกรมประมง
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีผู้ที่ เป็นเกษตรกร ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและก็ทอผ้าไหมนะครับก็ขึ้นทะเบียนกับกรมหม่อนไหมนะครับ
ครับ
รวมไปถึงชาวสวนยางคนกรีดยางก็ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย
อืม
นอกจากนั้นอีกสองหน่วยอยู่นอกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือชาวไร่อ้อย ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานกรรมการอ้อยและน้ำตาล
ครับ
อันนี้ก็ต้องส่งฐานข้อมูลมาที่กระทรวงเกษตรนะครับ เช่นเดียวกับชาวไร่ยาสูบนะครับก็จะขึ้นทะเบียนกับการยาสูบแห่งประเทศไทยในสังกัด กระทรวงการคลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นในเจ็ดหน่วยนั้นเนี่ยทาง ทางทางปฏิบัติก็คือว่า จะนำข้อมูลมารวมอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมการเกษตรหรือสสกประธานโทษ
ค่ะ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับหรือว่าสสก แล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อรวบรวมแล้วภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ที่เรากำหนดเป็นเดดไลน์ในการขึ้นทะเบียนนะครับ
อ่าค่ะ
ก็จะส่งให้กับทาง กระทรวงการคลังและธกสเพื่อตรวจความซ้ำซ้อน ในกรณีของ จะซ้ำซ้อนกับโครงการ
ที่ไปลงห้าพันบาทไว้ก่อนหน้านี้
เราไม่ทิ้งกันหรืออะไรพวกนี้นะครับ
อ่าค่ะค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็คือเมื่อผ่านกระบวนการเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะ มอบหมายธกสทำหน้าที่ในการโอนเงินตรงเข้าบัญชีของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับ
ค่ะ
อืม
คาดว่างวดแรกเนี่ยจะโอนได้สักประมาณเมื่อไหร่คะ
จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่วันนี้กระทรวงเกษตรได้ทำงานไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ย และมีฐานข้อมูลพร้อม ประมาณ แปดจุดสามสาม ล้านรายนะครับกลุ่ม
ครับ
อืม
นี้เนี่ยก็น่าจะได้ภายในกลางเดือนพฤษภาคม
อ่
อืม
เพราะว่าเราได้สรุป
า
ตรวจสอบฐานข้อมูลเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะส่งไปให้ทาง ทางกระทรวงการคลังและธกสเนี่ยได้ได้ตรวจสอบความซับซ้อนที่อยู่นอกกระทรวง จากนั้นก็คงเข้าสู่กระบวนการโอนเงินนะครับคาดว่าน่าจะเป็นกลางเดือน
ครับ อืมก็
อืม
พฤษภาคมส่วนเกษตรกรกลุ่มที่สองเนี่ย
ท่านครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเกษตรกรที่อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนนะครับ
อืมอืม
เช่น เคยขึ้นทะเบียนไว้แต่ว่าไม่ได้มาอัปเดต
อัปเดตล่าสุดคือของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ฤดูการเพาะปลูกปีหกสองหกสาม
นะคะ
นะครับท่านก็ต้องมายืนยัน
อ่า ค่ะ
ให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน สิบห้า พฤษภาคม หรือว่ากลุ่มอื่นๆนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยที่ตกหล่นไปก็ให้มาขึ้นทะเบียนส่วนนี้ก็อีกประมาณล้านกว่ารายนะครับ
อ่า
ครับ แล้วในกรณี
กลุ่มนี้น่าจะภายในเดือนพฤษภาคมเช่นกันเพราะว่าตามมติคณะรัฐมนตรีนั้นจะจ่ายออกเป็นสามงวด
ค่ะ
งวดละ ห้าพัน บาทก็คือพฤษภา มิถุนากรกฎาคมนะครับ
ครับ
อืม
นะครับแล้วในกรณีของผู้ที่เป็นเกษตรกรจริงแต่เขาไม่ได้มีการลงทะเบียนไว้เลยอย่างเงี้ยครับรวมถึงผู้ที่เขามีการเช่าพื้นที่ในการทำการเกษตรเองอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เขาจะได้เงินเยียวยาก้อนนี้ด้วยไหมครับ
ก็มีสิทธิ์แต่ต้องมาขึ้นทะเบียนครับอย่างที่บอกแล้วว่าหนึ่งเป็นรายเก่า
ครับ
แต่ไม่ได้มาอัปเดต
อืม
ข้อมูลก็ไปอัปเดตข้อมูล
ครับ
สองรายใหม่สดๆเลยนะครับ
อืม
ต้องมาขึ้นทะเบียนเพื่อแจ้งจำนวนแปลงและพื้นที่พิกัดแปลงและ
ค่ะ
อืม
รายละเอียดตามขั้นตอนของฟาร์มบุ๊กของเราอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ต้องมาดำเนินการรวมทั้งที่อยู่ในกลุ่มประมงปศุสัตว์นะฮะหม่อนไหมการยางหรือว่าอ้อยน้ำตาลหรือว่ายาสูบนะครับ
คุณอาคะ อืม ค่ะคุณอาคะการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยค่ะความชัดเจนคือเราจะจ่ายเป็นหัวคือเกษตรกรเป็นรายหรือเราจะจ่ายเป็นครัวเรือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือนข้อชัดเจนคือยังไงบ้างคะ
จะมีสองระบบครับมีสองระบบคืออย่างที่เรียนเนี่ยมติครม.เนี่ยได้พิจารณามาตรการและแนวทางหลักเกณฑ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
ขอให้อย่าไปสับสนกับเรื่องของเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับ
อืม
เกษตรกรเนี่ยจะมีทั้งแบบครัวเรือนและแบบเป็นราย
อืม
ในกรณีของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนฟาร์มบุ๊กของกรมส่งเสริมการเกษตรอันนี้เป็นรายครัวเรือนครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันที่ขึ้นจากนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเป็นรายเป็นรายไป
อ่าเช่นขึ้นกับกรมประมงกรมปศุสัตว์
เราจึงใช้คำว่า เกษตรกรที่ได้รับสิทธิเยียวยาคือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีทั้งสองระบบครับส่วนกรณีของสมาชิกในครัวเรือนเช่นทำนาแต่ว่าลูกอาจจะไปทำงานบริษัทภรรยาอาจจะไปค้าขายและได้ลงทะเบียนไว้กับทางโครงการเราไม่ทิ้งกันท่านก็ไปใช้สิทธิ์ตรงนู้นนะครับ
อืม อ่าคือสิทธิ์จะไม่ซ้ำซ้อนกัน
อืม ก็คือแยกกัน ครับผมทีนี้
ค่ะ
ครับไม่ซ้ำซ้อนกันครับ
ในกรณีว่าครับ ครับผม ทีนี้ในกรณีของ
ในเบื้องต้นเนี่ยมติครม.อนุมัติไว้ไม่เกินสิบล้านรายนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือแน่นอนว่าพอหลังจากที่
แต่ผมก็เชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าหากว่าข้อเท็จจริงของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียน
เออถ้ามันเกินสิบล้านรายล่ะคะ
มากกว่านี้แล้วก็รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ค่ะ
และดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการหารือในว่าในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากพรกเงินกู้เนี่ยมีจำนวนเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าในในกลุ่มแรกเนี่ยสิบล้านรายไม่เกินแสนห้าหมื่นแต่ผมคิดว่าท่านต้องการช่วยเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรจริงๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจะขาดตกบกพร่องไปยังไงเนี่ยผมว่าเหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยที่แรกเริ่มจากเท่าไหร่สามล้านราย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับทำไปทำมาตอนนี้สิบหกล้านราย
อืมค่ะคุณอาคะ
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือประชาชนครั้งนี้เนี่ยจึงมุ่งเน้นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อะครับ
ครับ
ค่ะคือช่วยเหลือเกษตรกรเป็นเรื่องดีค่ะจ่ายช่วยเหลือแต่จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมีกระบวนการในการคัดกรองให้มีความโปร่งใสด้วยว่าใครเป็นเกษตรกรตัวจริงเตรียมการทำงานในเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ ก็จึงได้ให้ขึ้นทะเบียนไงครับเราใช้ระบบขึ้นทะเบียนมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะยังเพราะ
และเป็นทะเบียนที่อัปเดตที่สุดก็คือว่าทุกปีฤดูการเพาะปลูกเนี่ย หลังจากเพาะปลูกสิบห้าวันต้องมาอัปเดตใหม่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในระบบฐานข้อมูลซึ่งตอนนี้เราใช้ในใบเทคโนโลยีเกษตรเนี่ยมี Big Data มีฐานข้อมูล การตรวจสอบข้อมูลและก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ เมื่อขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ เราจะต้องมีการให้ประชาคมยืนยันด้วยก็คือ ทั้งกลุ่มแรกกลุ่มสองเนี่ยจะต้องติดประกาศ
อืม
ไว้ที่หมู่บ้าน
อ่า
เพื่อให้ประชาคมหมู่บ้านแล้วก็ได้ตรวจสอบด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำระบบนี้มาหลายรอบแล้วครับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะ
อืม ครับ
ไม่ไม่เหมือนระบบแรกที่โครงการเราไม่ทิ้งกันนั่น อันนั้นเนี่ยต้องเห็นใจผู้ประกอบอาชีพอิสระคือเขาไม่ได้มีฐานข้อมูลที่ไปลงไว้ที่ไหน ดังนั้นก็ต้องเปิดให้ขึ้นทะเบียนกัน
อืม
นะครับ
ครับผม
แต่ว่าในระบบของเกษตรกรเนี่ย เมื่อขึ้นแล้วนะครับก็จะต้องมีการให้ประชาคมตรวจสอบด้วยการติดรายชื่อทั้งหมดเพื่อขาดเกรงว่าจะเกิดการปัญหาการซ้ำซ้อนหรือการตกหล่นนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีสำนักงานเกษตรอำเภอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเกษตรตำบลมีอาสาสมัครเกษตรอยู่ทุกหมู่บ้าน
ครับ
รวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นชุมชนนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยในระดับของการขึ้นทะเบียน ที่เราได้ทำมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งทำครั้งนี้มันมีฐานข้อมูลมีระบบของการดำเนินการแล้วมีทะเบียนที่เรียกว่าทบกคือทะเบียนเกษตรกรเนี่ย
อ่าค่ะดีค่ะ
เวลาที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรคุณต้องมาขึ้นทะเบียน นะครับ
ครับ แล้วนี้คือระยะเวลา
แต่สิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็คือ ที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ก็ได้เตรียมมาตรการเกี่ยวกับการอุทธรณ์นะครับการอุทธรณ์การอะไรต่างๆส่วนระบบของการตรวจสอบความซ้ำซ้อนเนี่ยก็ใช้แบบเดียวกันคือใช้เลขบัตรเลขประชาชนสิบสามหลักเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะอ่า
อืม แล้วระยะเวลาในการเยียวยาดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเงี้ยครับเขาสามารถลงทะเบียนได้ถึงเมื่อไหร่ครับหรือว่ามีการกำหนดขอบเขตไว้ไหมครับหรือว่าสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆครับ
ถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับ
สิบห้าอืม
แต่
อืม
กลางเดือน
ว่าขณะนี้เนี่ยผมเรียนให้เกิดความ ความความกระจ่างในเบื้องต้นก็คือว่าณวันที่สามสิบเมษายนเมื่อเมื่อสองสามวันนี้เองครับ
ครับ
กลุ่มเกษตรกรกลุ่มแรกเนี่ย จำนวน แปดล้านสามแสนสามหมื่น รายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือดังที่ผมได้เรียนมาก็คือในเจ็ดกลุ่มนะครับ
อ่า
ซึ่งได้มีการลงทะเบียนการ การการเพาะปลูกฤดูการผลิตปีหกสองหกสามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทะเบียนตัวนี้เสร็จแล้ว นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยอีกประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านรายเนี่ย ก็ให้ลงทะเบียนได้ถึง สิบห้า พฤษภาคมครับ
อืม
ค่ะลงทะเบียนนี่ต้องทำยังไงบ้างคะอยากให้ย้ำขั้นตอนสักนิดหนึ่งค่ะ
ขั้นตอนก็ ถ้าอยู่กรมส่งเสริมการเกษตรคือเพาะปลูกพืชนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปที่สำนักงานเกษตร อำเภอ แต่ถ้าให้ง่ายเนี่ยท่านก็เอาทะเบียนทบกเนี่ย นะครับ ที่มีการปรับปรุงแก้ไข ให้กับผู้นำ ท้องถิ่นนะครับผู้นำชุมชนจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหรือว่าหรือว่า เกษตรตำบลของเราหรืออาสาสมัครเกษตรนะ เพื่อที่จะส่งให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ ถ้าปศุสัตว์ก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอประมงก็ประมงอำเภอนะครับ
ครับ
สามารถติดต่อได้ รวมทั้งชาวสวนยางก็การยางแห่งประเทศไทยเขาก็มีสำนักงานอยู่ใน จังหวัดที่มีการเพาะปลูกนะครับ
ครับผม ท่าน
สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่รับฟังอยู่ทางบ้านไหมคะ
ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รีบไปดำเนินการ ในการขึ้นทะเบียนตามหลักเกณฑ์ที่ได้ประกาศไว้ทุกตำบลนะครับ แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบ ว่ามีคนใดที่ยังขาดตกไม่รับข่าวสารนี้ก็ชวนกันมาครับเพราะครั้งนี้รัฐบาล มีความตั้งใจนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุดนะครับใน มติครม.ก็จำนวนสิบล้านรายนะครับ ในการประกอบอาชีพในสาขาด้านการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์
อืม
การประกอบการ อาชีพประมงนะครับหม่อนเลี้ยงไหมรวมทั้งทอผ้าไหมด้วยนะครับแล้วก็ชาวสวนยางตลอดจนชาวไร่อ้อยนะครับแล้วก็
ครับ
ชาวไร่ยาสูบครับ
ครับผม
อืม
สุดท้ายครับอยากจะให้เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางสักนิดหนึ่งครับเกี่ยวว่าถ้าสมมติว่ามีเกษตรกรหลายๆคนยังไม่เข้าใจนอกจากจะไปถามตามที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วจะมีสามารถมีช่องทางในการติดต่อเพิ่มเติมในการที่จะเขาโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
มีโทรศัพท์เจ็ดหมายเลขนะครับ ก็คือถ้าเป็น กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยครับเบอร์ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม เจ็ด สอง สาม
ค่ะ
ครับ
กรมปศุสัตว์ก็ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ สี่ตัวต่อสอง สาม สอง หนึ่งนะครับ
ครับ
กรมประมงก็ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า กรมหม่อนไหมก็ศูนย์ สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ การยางก็ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 สองนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำนักงานอ้อยน้ำตาลก็ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า และก็การยาสูบแห่งประเทศไทย ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ ซึ่งจริงๆก็จะมีเว็บไซต์แล้วก็ แล้วก็ ตัวโซเชียลมีเดียนะครับที่เป็นแอปพลิเคชันอย่าง
ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะใช้ แอปพลิเคชัน FarmBook ครับ F A R M B O O K นะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท farmer dot d o a e dot o r dot t h ครับ
ครับผม
อืม
ซึ่งในส่วนนี้คงจะต้องขอความร่วมมือจากทีวีทุกช่องต่อไปในการที่จะไลน์มีอะไรตัววิ่ง
ค่ะ
ครับ
เป็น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 เว็บเพจหรือว่าเป็นแอป
เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเขาทราบ
เพจหรือว่าเป็นโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันรายละเอียดเรื่องราวที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกรขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับก็พี่น้องเกษตรสบายใจกันได้นะครับว่ามีรัฐบาลนะครับคอยช่วยเหลือเยียวยาอยู่แน่นอนแต่ก็รีบไปลงทะเบียนกันภายในวันที่
อืม
สิบห้า พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือจะโทรศัพท์สอบถามก็ได้ที่หน่วยงานต้นสังกัดของท่านไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์หรือว่ากรมประมงต่างๆตามรายละเอียดที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
และเมื่อสักครู่ค่ะเราได้พูดคุยกับคุณอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะคะทั้งนี้ในช่วงนี้เราอาจจะเป็นสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ไปก่อนเพื่อรักษาระยะห่างทางสังคมตามมาตรการ
ใช่ครับ
Social Distancing ของรัฐบาลค่ะ